บวก ลบ เลข แสนสนุก เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกและการลบ เรามาเริ่มจากการบวกกันก่อนเลยค่ะ การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน ซึ่งสัญลักษณ์ของการบวก หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องหมายบวก มีหน้าตาแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สาม บวก สอง เราจะมาเรียนรู้กันว่า สาม บวก สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งผลลัพธ์หรือคำตอบที่ได้ เราเรียกว่าผลบวกหรือผลรวม เราจะมาเรียนรู้การบวกโดยวิธีการนับต่อ เรามาดูกันเลยค่ะ มีลูกอ๊อดอยู่ในบ่อน้ำสองบ่อ บ่อที่หนึ่งมีสองตัวนำมารวมกับบ่อที่สองซึ่งมีอยู่สามตัว จะมีจำนวนลูกอ๊อดทั้งหมดเท่าไหร่คะ เราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ ให้นับจากบ่อแรก ซึ่งมีอยู่สองตัว แล้วนับต่อไปเป็น สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นจำนวนลูกอ๊อดทั้งหมดมีห้าตัวค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ มีปูอยู่ในทุ่งนาสองทุ่งนา ทุ่งนาที่หนึ่งมีปูแดงอยู่ห้าตัว นำมารวมกับทุ่งนาที่สองซึ่งมีปูส้มอยู่ห้าตัว จะมีจำนวนปูทั้งหมดเท่าไหร่คะ เราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ ให้นับต่อจากทุ่งนาที่หนึ่งซึ่งมีปูแดงอยู่ห้าตัว แล้วนับต่อไปเป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้นจำนวนปูในทุ่งนาสองทุ่งนามีทั้งหมดสิบตัว การลบคือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง โดยที่เราจะใช้สัญลักษณ์การลบหรือเครื่องหมายลบดังนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น ห้า ลบ สาม เราจะมาเรียนรู้กันว่า ห้า ลบ สาม เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เราเรียกว่าผลลบหรือผลต่าง เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มีเต่าอยู่ในทุ่งหญ้าทั้งหมดกี่ตัวคะ เรามาช่วยกันนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเต่าอยู่ในทุ่งหญ้าทั้งหมดห้าตัว หลังจากนั้นมีเต่าเดินหนีไป สองตัว เราจะใช้สัญลักษณ์การหักออกหรือการลบนะคะ ห้า ลบ สอง หักออกไป สอง จำนวนเต่าที่เหลือก็คือผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เรามานับเต่าที่เหลือพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีเต่าเหลืออยู่ที่สนามหญ้า สามตัวค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ มีปลาอยู่ในสระน้ำทั้งหมดกี่ตัวคะ ช่วยกันนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีปลาอยู่ในสระน้ำทั้งหมดหกตัว แล้วต่อจากนั้นมีปลาตาย สามตัว เราจะใช้สัญลักษณ์การหักออกหรือการลบนะคะ หก ลบ สาม หักออก สาม จำนวนปลาที่เหลือก็คือผลลบนั่นเองค่ะ เรามานับปลาที่เหลือพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีปลาเหลืออยู่ สามตัว สรุป การบวก คือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่า มารวมกัน หรือการเพิ่มขึ้น การลบ คือ การนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง หรือการลดลง ต่อไปเรามาดูแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ มีปูสีส้มอยู่ทั้งหมด หก ตัว บวกกับแมลงเต่าทองสีแดง เจ็ด ตัว หก บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ หก บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสาม นั่นเอง เรามาดูแบบทดสอบหลังเรียนข้อต่อไปกันเลยค่ะ มีผึ้ง อยู่ ห้า ตัว แล้ว ลบออกไป สอง ตัว ห้า ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า ใช่แล้วค่ะ ห้า ลบ สอง เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ เด็กๆหมั่นฝึกฝนการบวกและการลบบ่อยๆนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะเก่งเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย